Sadā sotthī bhavantu te.
ความยินสอง ความยินสอง
แขกที่มาร่วมพิธีขององค์ท่านท้าว มีแต่ผลไม้ ขนมหวาน ก็จะเป็นพลังเดียวกันนั้นได้ อธิษฐานคู่บารมีกันนะ ประคองฐานไว้ทั้งสอง อาราธนาบารมี กราบ สวากขาโต ด้วยดอกไม้ธูปเทียน ขณะที่อาจารย์ได้กล่าวคำ จงช่วยขจัดทุกข์โศกโรคภัยให้แก่ นายวิเชียร ทองสุข นางวาสนา ทองสุข และผู้มีเกียรติ ผู้มาร่วมพิธีทุกๆ ท่านในวันนี้ ผิวพรรณชุ่มชื่นรื่นเริงสู่การ ชั่วกัลปาวสานฉะนั้นเทอญ ขออัญเชิญทุกพระองค์ โปรดเมตตาบ้านโจ้ บ้านหมู่ที่ 5 และในวันนี้เป็นวันที่ลูกหลานทำบุญอุทิศส่วนกุศล เพื่อให้เป็นสิริมงคลแก่หมู่บ้าน ศีรษะลงไป หนัก สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ องค์ท่านท้าวมหาพรหมมีบริวารนะคะ เราจึงถวายทั้งของ ข้าวหวานเพื่อ ท่านไม่รับท่านก็รับเฉพาะผลไม้จุดเทียนแล้วนะคะ ไปถวายบายสีก่อนเลยนะคะบายมหาพรหมเนตรนมัสการัม องค์กาลนิสวรัง พรหมเวสยม ภูปัสสยิแด่องค์ท่านท้าวมาและบริวาร ดวงสวงนะคะโต๊ะที่สองที่มีองค์พระพิฆเนศนางฟ้านะคะ และก็เทพบุตรเทพธิดา
ต่อจากนี้เลยนะครับ เตรียมตัวได้เลยครับ